ชมวิวด้วยกันกับกล่องให้เบิ่งเสียงนกเสียงนกวิวเจ็ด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 เจเจย้นบล็อกม้อวัดดูฝมฟ้าฟื้น ย mm. ุซ <LI> <ES> <laughs> ี <Wha> ่โฟกุวอาเดีอสเตเฮียกับมาสิจะมาเวนโลเวนโลลูกโฟกุไว้ขี่อัพอ๋อเอ็นเต้ไอซิงโฟกุสบายเอ็นเต้เที่ยงกันอันเลี้ยงรถย่านต้าบอกเบิ่งรถได้ยังไง นกแดดแแดดเม็ดนกกะไดโอ้ย hmm. นี่นะเบบเลเร็วต่อเพี่น้องกับกล่องเนีเพิ่งอ่เเม่วงพี่น้องเป็นม่วงแดดม่วงสฟิไ์มดีจังใน

ลีฟิซลีไว้เวกแล้วเพื่อนนะเอามุดสุบอกแบกเอาลองอยู่ปาก์กิ่งพอเพยฮะเอาลองบ้านเอาไปลีไซด์เบนซัมเมอร์ยูเนเวอร์แฮปซิตเอพีแบกแมนี่พีเพผลลีกันพุ่นเซมยุโกะปาตองบิดเบนซัมเมอร์ไวตัวปีเลยลอยเตเฮียพุ่นอะ สตาร์ทฟอมวีคำดาวเอาไว้เดวัดี Wir laufen mit sie bei Niesen hinten und dann andere Seite oben, diese Spitze hinten. <laughs> alles oben, oben, oben. Dann wer kam da? Ganz hinten, wo wieder runter Bei Wim mit, oder? Äh? Nein, Bei Puh, springen Boden, den Horn. Vierihorn. Nicht bei Wimit, unten? Nein, wir mit Bernd hier Niesen, ja? alles hinten und dann... Mhm. You see, on the other side the road, all the Yeah, but all I is don't know. I don't gefährlich, We're yeah. Yeah. Why? Klettern, trotzig, look. Mm -hmm. Why? you walk? When I know when I never go. The <laughs> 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 <Die von Kienzi. lacht> so I เดรลิกเซอราอยาซ้ำบบใบโบดอ่าฮะใบสมอโบดอะไบบนี้ใบเดลิกซใบสมอโอ๊ยพี่น้องไปยางน้ากันเนี่ยฮะเดลิกูดเฮาไปพี่น้องยางน้ากันชมวิวไปน้ากัน

ไอยกับเพิ่นพะนะพี่น้องเป็ดสองตัวลูดีแอนพาวาสัน <laughs> ลูดีแอนพาพะนะนี่เห็นปะ <laughs> พาสลีปลูดีน o t sleep เหรอ <laughs> พี่น้องวิว ออกมาบ่าไก่กระซัมบ้ากับได้มาเที่ยวพี่น้องมองท่องเที่ยวหลายมองมิตรมองง,งามๆคุนท่างคุกคนกระข้นยางออกมาบ่าไก่จากบ้านก็เหมือนได้มาเที่ยวมาต้องไปไกลมาเราอมเอีมเรานีกระซัมมาเที่ยวละพี่น้องขางแม่นำ้ำ you do huh? you you, you, heal? you heal this one be <laughs> you must be lotto oh i forget make, make lotto today you should make i not get forget i forget, mm, I forget. mì mà à tổ ngam ngam ngang đáng mát đáng mát đáng này đáng mát bên nè ngang mát đáng mát đáng ngang ngang mát đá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 ng hả วัดฮิมโกฟิชิ่ e เบอร์ินอย่าเนียเดบีทเนียเดบีทเอวรซิ่งบ้านริมทะเลเอ็นกับแพงอะเนาะพี่น้องเงนปุ่นเมืองเเบอร์บ้านริมริมแม่น้ำเนาะวิวทึงภูเขาทึงแม่น้ำมันกับแพงพี่น้องเอ้ย ตอนี mm ้เป็นซุปซาไม่กินถาดแบบงย่ดิสวันยายเซมโมเดนเซมโมเดนอนาตาวันบานริมทะเลสวยๆเนยีนอตหนคีโอลีวาชันชีนอตสวิมโอีวชันป Der Sommer. Sommer. Hier sind wir im noch viel Schnee. Da kann... Schnee ist schön, wenn Sonne einscheint am Abend. In der Evening. Mhm. Hier im Saug noch viel Schnee. Das hier. Ein Fischmann, ja. Kann <laughs> nicht mehr zum... Morgen. Ja, gibt. Berge mit Schnee. Das so, ist schön. Mhm. กางเสื้ออย่าสเน่บลยมลิซาวเก็บนิดเกอันนีเซ็น็อตกางเสื้อจิงแมนยิมโกอินวาเซซีจิงงไปในน้ำเลยไปปิดจิเฮยังเฮยังเฮตัวปิด ก็ไปสไลส์เ hmm. นี่ยตอนนี้ก็สวยมากเลยนะทุกคนตอนนี้ก็เป็นวันที่25กันยายหแล้วนบทุกคนตอนนี้ก็เป็นวันที่25กันยายนแล้วนะทุกคน

พี่น้องสียางกับระดรับบันยางกับระดรับเป็นท่างข้นยางเป็นมองกระจกออกกป็นร่างกายนี่เป็นจีเมคลิง,ลง